สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ทุกท่าน หรือช่องค่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับทุกท่าน FC ครับ มีข่าวด่วนยามเช้าเลยสิครับนะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ กับคดีลุงคนหนึ่งที่ขอนแก่น จริงๆนะครับ ข่าวนี้นะ FC ครับเนาะ ก็ผมต้องอ่านตามข่าวนะครับ ทุกท่านนะครับเนาะ ก็ ล่าสุดนะครับนะ ใหม่ชาละวันนะครับ ได้ออกมาโพสต์นะครับนะ เกี่ยวกับคดีลุงคนหนึ่งที่ขอนแก่นนะครับ ทุกท่าน เรื่องนี้น่าสนใจครับ เรื่องนี้น่าสนใจทุกท่านครับ ข่าวด่วน คดีลุงที่ขอนแก่นที่แจ้งความบาน และพยายามไปขอออกหมายจับ ศาลยกคำร้อง และพนักงานสอบสวนมีคำสั่งไม่ฟ้องเป็นที่เรียบร้อย อ้าว ทำไมมีคำสั่งไม่ฟ้องอ่ะ <coughs> และยกคำร้องและพนักงานสอบสวนมีคำสั่งไม่ฟ้องเป็นที่เรียบร้อย สำนวนถูกส่งต่อไปยังพนักงานอัยการ ถ้าพนักงานอัยการมีความเห็นแย้งกับพนักงานสอบสวน จะถูกสั่งให้สอบสวนใหม่ แต่ถ้าพนักงานอัยการมีความเห็นฟ้อง กับพนักงานสอบสวนคดีเป็นอันสิ้นสุดและยุติ นะครับสี่อะไรเนี่ย อีบานแคปไปเดอร์ปลอ ส่วน คดีชัยนาท หมายจับออกยิง และรอบานกลับมาไทยนะจ๊ะ นะครับโอ้โห ส่วน มีคำถามว่าคดีที่กกบาน กับขอนแก่นทำไมตำรวจถึงไม่สั่งฟ้อง ทั้งที่บานมันมีความเชี่ย ด่าคนเต็มพิกัดทุกวัน ต้องตอบว่า พวกคุณ เอาส้น อะไรไปแจ้งความคะ คลิปที่เข้าข้อ มึงไม่เอาไปฟ้องเอาคลิปเชี่ยอะไรไปแจ้งความตำรวจ มันด่าคนเข้าข้อทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือน คุณซูฝ่ายกฎหมายของพี่ๆตาถั่วหรือโง่ฝ่าอีบานคะ จะชนะอีบานต้องอย่างโง่ฝ่ามันจ้ะ โอ้โห ลงท้ายไม่อ่านดีกว่า นี่ครับซีครับนี่ก็เป็นเอกสารที่จระเข้ลงนะครับเอกสารหลุดในซีครับเนี่ยเอกสารนี้ นะครับ นะครับเอกสารหลุดนะครับ คืออีบานนะครับถ้าแจ้งความมันเข้าหมดนะครับแต่อยู่ที่ว่าก็ถูกแหละเราอยู่ที่ว่าเราเอาคลิปไหนไปแจ้งความ คนจากอีบานมันต้องเจอนะครับนะ แต่ส่วนเรื่องคดีหมายจับที่ ชัยนาทเนี่ยเรียบร้อยครับ ยืนยันนะครับ นะ ยืนยันนะครับเข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะ เข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านก็ เรียบร้อยครับอีบานกลับไทยมาก็คงต้องโดนตะครุบนะครับนะคงกลับไทยมาคงต้องโดนตะครุบ นะครับก็ขอให้ บานโชคดี นะครับขอให้บานโชคดี นะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้บานนะครับประสบความมุ่งมั่นปรารถนาในเรื่องคดีนะครับขอให้โดนทุกคดี นะครับกลับไทยไม่ได้แล้วนะครับ นะมีการกลับไทยไม่ได้แล้วครับป้าบานกลับไทยไม่ได้แล้ว นะครับเนื่องจากมีหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอให้ป้าบานนะครับจง เรียกอะไรอ่ะ จงโชคดีต่อไป นะโชคดีต่อไปในเรื่องของคดีคดีฟาร์มขอให้ปากดีต่อไป คือมันก็คงไม่คิดจะกลับไทยแล้วสิครับนะ อีบานก็คงไม่คิดที่จะกลับไทยแล้วครับคนถ้าไม่คิดกลับไทยมันคงจะไม่อย่างนี้ทุกท่าน นะครับ ถ้ากลับไทยคงจะไม่คิดแบบนี้นะครับแต่นี่คงไม่กลับแล้วครับ คงไม่กลับแล้วครับทุกคนก็คงจะเห็นเนาะคนหนีหมายจับเนี่ย คนหนีหมายจับเนี่ยนะครับมันน่ากลัวแค่ไหน นะครับมันน่ากลัวแค่ไหน นะครับ มันน่ากลัวจริงๆ เพราะฉะนั้น FC ครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับนะก็ อยากให้ทุกคนนะครับนะ ดูคดีของอีบานเป็นตัวอย่างการที่เราไปด่าคนในโซเชียลเนี่ย อีนี่มันสมควรที่ต้องโดนอย่าไปทำตามนะครับอย่าไปทำตาม เที่ยวนั่งบิดเที่ยวนั่ง ว่าคนนู้นนั่งว่าคนนี้มันอย่าไปทำตามทุกท่านนะครับ ดื่มคีล่าก่อน นะ อย่าไปทำตามทุกท่านมันไม่ใช่เป็นผลดีครับทุกท่าน คนอย่างอีบาที่ต้องโดนอย่างนี้นะครับท่าน ตอนนี้มันกลับไทยไม่ได้ครับถ้าพ่อเป็นอะไรขึ้นมาแม่เป็นอะไรขึ้นมาพี่น้อง เป็นอะไรขึ้นมาก็ กลับไทยไม่ได้ครับนั่งร้องไห้ต่างประเทศ นะนั่งร้องไห้ต่างประเทศคงกลับไทยไม่ได้ นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ขอให้โชคดี นะขอให้โชคดี นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ครับมาวันนี้นะครับนะก็เป็นข่าวยามเช้าให้พวกเราแบบเบาๆกันก่อน นะเบาๆกันก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับก็คงจะให้อีบานนะครับนะ คนอย่างอีบานมันไม่สำนึก คนอย่างอีนี่ไม่สำนึก เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ดอกกระพือตัวเนี้ย จริงๆ ชอบบิด ชอบบิด <coughs> คนที่เล่นโซเชียลเนี่ย คนที่ถูกอีบานด่าเนี่ย เขาจะรู้ว่าอีบานเนี่ยมันบิดยังไง แต่ FC บางคน ของมันอย่างเงี้ย ก็หน้าโง่ไปฟังมันนะครับ ไม่ได้มีอะไรดี จะไปฟังอะไรที่ไม่มีสาระนะครับ คนที่มีสาระนะครับ เขาจะไม่มาอย่างนี้หรอกครับ แต่นี่ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ นะ ก็ว่ากันต่อไปนะครับ ว่ากันต่อไปทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คนอย่างอีบานเนี่ยไม่ต้องโดนนะ ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย ก็ขอให้มึงโชคดีนะบานนะ นะครับ ส่วนหมายจับเนี่ย มันออกมาแล้วที่ชัยนาทนะ แต่ขอนแก่นกกตูมยังไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ <coughs> แค่นี้มันก็กลับไทยไม่ได้แล้วนะครับ ต้องหนีหมายจับ 10 ปีนะครับ กลับมาก็เป็นอาชญากรรม ถูกรวบที่ ตม. แน่นอนนะ ฝากไว้คิด จะพูดอะไรทำอะไรนะ บ้านเมืองมีคือมีแปรนะ กฎหมายใช้ฉบับเดียวกันนะ ก็อยากจะฝากไปถึงอีบานนะ อย่างนี้ กลับไทยไม่ได้ พ่อแม่ตุยขึ้นมา ก็กลับไทยไม่ได้นะ เรียบร้อยนะ โอเค